เวลาคุณไปนอนที่ไหน วางผ้าห่มวางอะไรไว้ ให้คุณรื้อทั้งหมดมารวมอยู่ที่เตียงคุณให้หมด ตรงนั้นปล่อยให้ว่างเลยครับ อย่ามี
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมธนากรตันอาวัชนการ ซินแสมังกรนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใกล้ๆกับเทศกาลศาสตร์จีน หรือบางทีเลยศาสตร์จีนมาแล้ว แต่ผมก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนิดหนึ่ง มันเป็นเรื่องจริงที่ประมาณสัก 20 ปีที่แล้ว ช่วงนั้นผมกำลังศึกษาวิชาดวงชะตาจักรราศีกับท่านพระครูวินัยธรมานพกตศิโล วัดโพนะครับ ช่วงนั้นนะครับผมจะขับรถไปกับท่านตลอด และท่านก็จะสอนไปด้วย ท่านมีอาชีพหนึ่งคือเทศมหาชาติที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ลอง search ดูนะครับ ดร.วินัยธรกตศิโลครับ ผมนั้นใกล้ชิดสนิทแล้วไปสนิทกับหลวงเตี่ยพระธรรมราชานุวัตรวัดโพครับ ทุกครั้งที่ไปมีอยู่ปีหนึ่ง พาท่านไปเทศที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช แน่นอนครับเวลาไปเทศมหาชาตินั้นมีการค้างคืนครับ ค้างคืนผมก็ได้ไปค้างคืนกับที่วัด ทีนี้ไปค้างคืนพระท่านก็ไปตามกุฏิที่หลวงพ่อท่านไปทีนี้พระก็ไปนอนของพระ ผมก็มานอนเขาก็ให้นอนใน กุฏิพระเหมือนกัน ผมก็ลบตัวนอนธรรมดาเราอะไปต่างที่ไปนอนก็ไม่ค่อยหลับอยู่แล้วครับ ก็นอนกระสับกระส่าย แล้วข้างๆผมเนี่ยครับ มันจะมีเป็นห้องที่ไม่มีประตูมีแต่หน้าต่าง มันมีจัดเตียงนอนไว้กับหลวงพ่อ หลวงพ่อแล้วก็วางพวกกลุ่มหมอนเล็กๆ แล้วก็มีจีวรวางอยู่ครับ ผมก็นอนไป ผมก็สังเกตว่าพอประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยผมก็นอนเสียงอะไรก็แก๊กผมก็รู้สึกตัวปุ๊บว่าอ๋อหลวงพ่อกลับมา ไม่ใช่หลวงพ่อที่ไปเนี่ยหลวงพ่อที่วัด ท่านก็ขึ้นมาก็เก็บสบงแล้วก็ลุกขึ้น ท่านไม่ได้นอน ท่านก็นั่งสมาธิอยู่สักพักผมก็มามองเอ๊ะท่านทำไมยังไม่นอน อยู่จนกระทั่งผมหลับไปเองครับ ท่านก็ยังนั่งอยู่เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรก็กลับมาก็สบายใจครับ ลงไปช้าผมก็บอก ท่านพระครูถามผมว่าโยมธนากรหลับดีไหมผมก็หลับดีครับ ผมก็นอนมีหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่งก็นอนอ้าวนอนกับพระเหรอบอกใช่ ไปถามเจ้าอาวาสเขาบอกนอนพระเอาเหรอท่านมาเหรอเมื่อคืน บอกที่โยมนอนน่ะ มันเป็นกุฏิเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสมรณภาพไป11 ปีแล้ว ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ผมนะ ขนลุกแทบช็อกตรงนั้นเลยครับกลัวก็กลัวแต่ทำไงได้เราไม่ได้ตรงนั้นดังนั้นผมก็เลยนำตรงนี้มาบอกเคยทำเป็นคลิปว่าเวลาคุณไปนอนที่ไหนถ้าเป็นเตียงสองเตียง ตามโรงแรมนะครับถ้าเป็นเตียงสองเตียงเขาจะวางหมอนวางผ้าห่มวางอะไรไว้ให้คุณรื้อทั้งหมดมารวมอยู่ที่เตียงคุณให้หมดตรงนั้นปล่อยให้ว่างเลยครับอย่ามี ตรงนี้บรรยากาศอย่างนี้ ผมไม่ได้เจอเองแต่เพื่อนผมเจอเป็นเซียนพระเหมือนกัน เจอผีนอนครับ พอเขาเอาหมอนออกมาอยู่ทางนี้มันถึงหายไป วันนี้ผมถึงนำเรื่องนี้มาแล้วพูดไปยังมีอีกหลายที่ผมเจอมาอายุมากแล้วผมก็เลยนำมาเพราะฉะนั้นท่านอ่านหนังสือฮวงจุ้ยทำไมไม่มีเวลาไปพักโรงแรมสองเตียงทำไมต้องมีเข็บทำไมผมพูดอยู่คนเดียวนี่คือประสบการณ์ที่ผมเจอขอให้โชคดีสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ